สวัสดีครับสแน็คครับ สวัสดีครับสตังค์ครับ สวัสดีครับสามารถครับ มื้อนี้ผมสิพามาเล่นน้ำอยู่นาเด้อครับ
บรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน เด็กๆมักจ้ะ ไปละค่ะ <laughs> พี่สตันเนาะ พี่สตันค่ะ หมาน้อย หมาน้อยแต่ตัวใหญ่กว่าหมู่
ว้าวตัน สวัสดีตัน สวัสดีครับ สวัสดีครับเจตันครับ นั่งลงนะ
บรรยากาศตอนแลงเนาะค่ะ มาจากเก็บพริกเนาะ เก็บพริกมาก็เลยอยากเล่นน้ำก็เลยขอแม่เล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ
บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เด็กๆก็จะชอบเล่นน้ำนะคะ แต่ว่าต้องมีผู้ใหญ่คอยเบิ่งเนาะ
เย็นดีครับ อาบน้ำให้หมาครับอาบน้ำให้หมา ว้าวเชฟอยู่หางมันที่นี่ไหลเออแต่ว่ามีไหลอยู่
ความสุขเนาะค่ะ บ้านนอกก็ประมาณนี้ค่ะ เลิกเรียนมาก็มานาเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเด็กๆ ช่วงนี้คุณแม่ตกงานเนาะ บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ ก็มาชิลชิลค่ะ อยู่ทุ่งนาเนาะ
อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ